สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจีย Die B กันนะครับ เป็น Die อมดะนะ ส่วนปลอกตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นปลอกของตัวเครื่องนะครับ จะมีให้สำหรับเอาไว้เจีย die ต่างๆนะครับ A B C D นะฮะ แล้วก็มาเลือก สถานะให้มันนะครับ ว่ามันอยู่ในสถานะไหนนะฮะ ก็เป็น A B die มันจะอยู่ในสถานะ small นะฮะ ก็เลือก small นะครับ ก็ผมจะเจีย ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็ confirm นะฮะ หลังจากนั้นเราก็กด start นะครับ ครับ พอมันเซนเซอร์มันจับได้แล้วใช่ไหมฮะ มันทีนี้มันก็จะมีน้ำปล่อยออกมาเพื่อทำเพื่อทำการหล่อเย็นชิ้นงานนะครับ นี่คือเริ่มการเจียแล้วนะครับ เริ่มการเจียเนี่ย มันก็จะบอกสถานะต่างๆนะครับ เจียหยาบละเอียดต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ถ้าเรายิ่งเจียเยอะเวลาก็จะใช้เวลานานขึ้น ถ้าเราเจียน้อยก็ใช้เวลาน้อยลงครับผม นี่จะเป็นเวลานับถอยหลัง นะครับ เราก็สามารถเดินไปทำงานอย่างอื่นได้นะครับ แล้ว พอเวลามันเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีเสียงเตือนเรานะครับ แจ้งเตือนเราว่าทำการทำงานเสร็จแล้วนะครับ เราค่อยเดินมา ก็ได้ ก็พอเราทำการเจียเสร็จแล้วครับ เครื่องก็ต้องรีเซ็ตศูนย์หัวไปที่ limit switch นะครับ ถึงจะแจ้งเตือนนะฮะ ครับ พอแจ้งเตือนเสร็จแล้วก็กด End ออกเลยนะครับ เราก็มาดูงาน